วันนี้เรามามูกันที่วัดนี้เลยนะครับ ในการขอพรนะครับ เราขอได้เพียงข้อเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ลูบเงินเข้ามาในกระเป๋าเงินนะครับ ผู้ที่มาสักการะเทพเจ้ากวนอูนะครับ ส่วนมากจะมาขอพรเกี่ยวกับ สำคัญนะครับ คนชอบมาขอพรในเรื่องของเป็นกับข้าวตามสั่งเลยใช่ไหม
ทำเมื่อวาน
ทำ <laughs> คือผัดพริกแกงทะเลนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไอติม มาตามรอยซีรีส์เกาหลีคีเดอร์แลนด์
พอเสียทีถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อย
มามูมามู มามูมามู Happy Birthday สวัสดีครับ Happy Birthday วันนี้นะครับ เราอยู่กันที่วัดไผ่เงินนะครับ หรือว่าไผ่เงินโชตนารามนะครับ วันนี้เรามามูกันที่วัดนี้เลยนะครับ ซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างบนเนี่ยหลายองค์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์พระประธาน พระแม่ธรณี หรือว่าองค์พระพิฆเนศนะครับ ที่สำคัญก็คือพระแม่ลักษมีนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามามูกันนะครับ ใครที่เคยมาแล้วนะครับ คอมเมนต์ให้หน่อยนะว่ามามูเรื่องอะไรสมหวังไหมได้อะไรบ้างนะฮะหรือว่ามีแนะนำให้ไปมูที่ไหนยังไง แนะนำได้คอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะตามไปมูกันนะครับ ที่วัดไผ่เงินนะครับก็จะมีหลวงพ่อสำริดนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์และก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการค้าขายโชคลาภและหน้าที่การงานนะครับ เราก็มากราบสักการะท่านนะครับ เป็นลำดับแรกนะครับ ครับมาถึงที่วัดแล้วนะครับเขาก็จะมีร้านดอกไม้บริการข้างล่างเลยนะครับ เรามาซื้อตรงนี้ได้นะครับ ที่จะนำไปถวายพระแม่นะครับ
ด้วยจ้า250จ้ะ
เซตละ250เหรอครับ
ใช่ค่ะถ้าเป็นพานชมพู่อย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ถ้าเป็นดาวเรืองหรือนมขนมอย่างเงี้ย150
ครับ ข้างล่างวัดนะครับ ก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พระนารายณ์ทรงครุฑด้วยนะครับ เราก็สามารถมาสักการะบูชาได้ที่นี่ด้วยเช่นกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราได้ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระแม่กันนะครับ สวยเลยนะครับ ไปกันครับผมเราขึ้นไปไหว้กันที่ชั้น2นะครับ ก่อนที่เราจะไหว้พระแม่ลักษมีนะครับ ให้เราไหว้พระแม่ธรณี แล้วก็พระพิฆเนศนะครับ ที่อยู่ที่บริเวณใกล้กันนะครับ ก่อนเป็นลำดับแรก ในการไหว้พระแม่ลักษมีนะครับ นอกจากที่เราจะต้องมีความศรัทธาต่อพระแม่แล้วนะครับ ในการขอพรนะครับ เราขอได้เพียงข้อเดียวเท่านั้นนะครับ หากสำเร็จผลแล้วค่อยกลับมาขอพระแม่อีกครั้ง ในการขอพรพระแม่ลักษมีนะครับ เราจะขอพรอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราจะต้องลงมือทำด้วยนะครับ พรนั้นถึงจะเป็นจริง เมื่อขอพรเสร็จแล้วนะครับ ก็นำธูปมาปักที่กระถางธูปด้านล่างนะครับ เคล็ดลับอีกข้อหนึ่งนะครับ ให้เราไปลูบที่มือของพระแม่นะครับ 9 ครั้ง ให้นึกถึงพรที่ขอบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดนะครับ บางคนก็นำกระเป๋าเงินหรือว่า net banking ในมือถือเนี่ยเปิดนะครับ แล้วก็ลูบเงินเข้ามาในกระเป๋าเงินนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้ากวนอูนะครับ เราก็จะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในหลาย ๆ เรื่องแต่ว่าที่นี่เขาให้ขอได้เรื่องเน้น ๆ หลัก ๆ เรื่องเดียวนะครับ ใครจะขอพรเรื่องอะไรก็ลองมาดูกันนะครับ ก่อนเข้าไปบูชาในศาลเจ้ากวนอูนะครับ เราก็ต้องมาซื้อน้ำชานะครับ ชุดน้ำชาที่นี่นะครับ เพื่อจะไปถวายนะครับ เทพเจ้ากวนอูนะครับ ครับเข้ามาข้างในศาลนะครับ ก็จะมีพี่เขาช่วยนะครับดูแล้วว่าไหว้ไปทางไหนพี่เขาให้คำแนะนำนะครับ จุดธูปเทียนถวายยังไงถ้าเกิดว่าใครมาครั้งแรกไม่เป็นนะครับ สอบถามพี่เขาได้ พี่เขายินดีช่วยเหลือนะครับ ครับมาถึงที่ศาลเจ้าแล้วครับ ก็มาหยิบธูปได้นะครับ หลังจากที่ไปถวายแล้วนะครับ ก็มาหยิบธูปแล้วก็ จุดขอพร
จุดที่ตะเกียง
ครับผม เขาจะถวายเป็นส้มเป็นดอกไม้ดอกดาวเรืองใช่ไหมครับ แล้วก็มีน้ำชา
ใช่
ที่คือต้องไปถวาย
ถวายกองกวนอู
กงก่อนใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้น
แล้วเสร็จแล้วมาหยิบธูป
มาหยิบธูปแล้วก็ถึงจะไป
ไป
ขอพรอธิษฐานครับผม
อธิษฐานตรงนี้ อธิษฐานเสร็จแล้วไปปักฟ้าดินก่อนห้า
ข้างนอกนะครับที่เป็นทางเข้ามาเมื่อกี้ ครับ
เจ้าแม่กวนอิมบุญมาทั้งหมด 3 จุด
อ๋อ ครับผม ศาลเจ้ากวนอูคลองสานนะครับสร้างขึ้นในปี 2279 ตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับ ผู้ที่มาสักการะเทพเจ้ากวนอูนะครับ ส่วนมากจะมาขอพรเกี่ยวกับการงาน การประกอบกิจการให้มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะครับ ภายในศาลเจ้านะครับก็จะมีเทวรูปกวนอูที่สำคัญ 3 องค์ครับ องค์เล็กที่สุดคือองค์ที่เก่าแก่ที่สุดนะครับทำมาจากไม้จันหอม เป็นองค์เดียวกับที่พระเจ้าตากสินเคยมาสักการะอายุกว่า 286 ปีครับ ส่วนองค์กลางนะครับสร้างขึ้นในสมัยธนบุรีนะครับและองค์ใหญ่ที่สุดนะครับสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งเราจะสังเกตง่ายๆนะครับที่องค์ของท่านเนี่ยจะมีคนนำสำเนาโฉนดที่ดินมาเสียบไว้ที่เข็มขัดนะครับ เชื่อกันว่าท่านจะอำนวยพรทางด้านคดีความ ช่วยให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่สงบสุขที่สำคัญนะครับ คนชอบมาขอพรในเรื่องของการค้าขายที่ดิน หรือว่าหากมีปัญหาขัดแย้งในเรื่องที่ดินนะครับ ฟ้องร้องคดีความเกี่ยวกับที่ดิน ท่านก็จะอำนวยพรให้อุปสรรคคลี่คลายลงนั่นเองครับ มี QR code นะครับให้เราสแกนได้นะครับคำทำนาย ตอนนี้เราจะไปหาข้าวกลางวันกินนะครับ แถวศาลเจ้ากวนอู เราจะไปร้านอะไรนะ
ร้านเตาถ่าน
ครัวเตาถ่าน
ครัวเตาถ่านใช่ไหม
ครัวเตาถ่าน
เป็นร้านโบราณเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นกับข้าวตามสั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ตามสั่ง
ทำเมื่อวาน
ทำ
ก็
<laughs> เดี๋ยว
โบราณ
โอเค ได้ข่าวว่าตรงนี้ขึ้นชื่อเลยใช่ปะ
ใช
โอ่ เคครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าวันนี้เราจะไปกินอะไรกัน
โบราณคิดสูตรเมื่อวาน
เดินมานิดเดียวครับถึงแล้ว เข้ามาในซอยครับ พี่ๆชาวบ้านแถวนี้เขาบอกเลยนะครับกินข้าวใช่ไหมแล้วเขาก็ชี้มาตรงนี้เลย โอ้โห
หกค่ะ โอ้ยอยากที่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ
เมนูก็จะหลากหลายหน่อยนะครับ
ไม่มันหมดค่ะหมูหมด
กับข้าวมาแล้วครับอันนี้คือผัดพริกแกงทะเลนะแล้วก็อันนี้จะเป็นหมู ทอดกระเทียมแล้วก็ ต้มจืดนะครับเต้าหู้ไข่ แล้วก็เต้าหู้ ผัดพริกเกลือ อันนี้เป็นหมูสับผัดหนำเลียบ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจลี่ทับทิมกรอบมะพร้าวกะทินะครับ มาแวะทานของหวานก่อนนะก่อนที่เราจะไปวัดอรุณกัน
ทับทิมมะพร้าว
ได้แล้วครับเราสั่งเป็นทับทิมกรอบมีสลิมแล้วก็มะพร้าวกะทิแล้วก็ใส่ไอติมด้วยอันนี้ทับทิมกรอบนะครับแล้วก็มีตัวสลิมนี่แล้วก็ตัวนี้เป็นไอติมกะทิว้าว หอมมากเขาอบควันเทียนตัวเนี้ย อร่อย ชื่นใจร้อนๆแบบเนี้ย มานะครับร้านเจลลี่อร่อยมาก คือดี นี่มะพร้าวกะทิ หากินยากมากอร่อยด้วย อร่อย
I keep waiting for you.
ตอนนี้เราจะไปวัดอรุณนะครับผมไปถ่ายรูปกันเล่นๆนะครับแล้วก็ไปดูวิวไปดูบรรยากาศนะครับครั้งแรกเหมือนกันครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
เคยมาปะ กี่ครั้ง จริงเหรออันนี้ไม่เคยมาเลยครั้งแรกเดี๋ยวเราไปมันมีมุมถ่ายรูปเนาะสวยๆเนาะ
เราจะเป็นนักท่องเที่ยวจีน
โอเคงั้นผมอันนี้จีนผมจะมาตามรอยซีรีส์เกาหลี King the Land ที่นี่เขามีบริการให้เช่าชุดไทยถ่ายรูปด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวจีนเยอะเลยวันนี้ คนไทยเข้าฟรีนะครับ ไม่ต้องซื้อตั๋วเข้า
那边来没有？在那边围。哦，在那边围。
คนไทย
等一下，他们被拦了，不能进啊。
คนไทยครับ
太短了，裤子太短。
นักท่องเที่ยวจะต้องซื้อตั๋วเข้านะครับ ถ้าคนไทยก็บอกเจ้าหน้าที่เขาแล้วก็เข้ามาได้เลย ถึงแล้ว พระปรางวัดอรุณราชวราราม สวยมากๆ
วัดอรุณราชวรารามนะครับหรือว่าวัดแจ้งหรือว่าวัดอรุณนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่สวยงามและก็โด่งดังของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยครับ วัดอรุณนะครับตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมีพระปรางเจดีย์ขนาดใหญ่สีขาวโดดเด่นสง่างาม เปิดให้เข้าชมทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาคนไทยเข้าชมฟรีชาวต่างชาติเสียค่าธรรมเนียมคนละ 50 บาทครับ มาปิดท้ายกันที่ Sunbrown Cafe ร้านคาเฟ่เก๋ๆย่านจุฬานะครับถือว่าเป็น Secret Cafe แห่งใหม่ที่ซ่อนความเท่เอาไว้ทุกมุม ร้านจะตั้งอยู่ในดากอนทาวน์นะครับซึ่งเป็น community mall สไตล์จีนนะครับใกล้กับสวนหลวงสแควร์นะครับมีโซนนั่งทั้งแบบ indoor และก็ outdoor ด้วยนะครับสำหรับมุมถ่ายรูปรับรองว่ามีมุมน่ารักน่ารักเพียบเลยนะครับ
ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ก็จะมีเป็นเซตนะครับ เซตเครื่องดื่มแล้วก็คุกกี้ก็จะเป็นตัวนี้ซานต้าคุกกี้119 บาท แล้วก็เป็นเครื่องดื่ม แล้วก็คุกกี้แล้วก็เบเกอรี่ครับ ก็บวกเค้กเข้าไปตอนนี้ก็จะเป็น 200 บาท
มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Happy Birthday ของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ